สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปส่งเด็กนะคะ มาดูชอบอ ร้อยกันถึงไหนแล้ว เห็นใครเนาะอยู่ไม้เนาะ ซูมไปดีกว่า ใครแอบอยู่ตรงนั้น ใครแอบอยู่ตรงนั้น อ้าว เล่นกับจำปีจำปาเหรอ เอ อ้าว ไม่เล่นกับน้องล่ะ ทำไมหนีน้อง อ้าว ไปซะแล้ว ไม่เล่นกับน้องเลย ทำไมไม่เล่นกับน้อง นั่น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  เมียวเมียว <laughs> เมียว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  เป็นจะได้บ้าง <laughs> เราก็มาร้อยนะคะ
แอปนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาขอเชิญร่วมเป็นผู้ใช้กลุ่มแรก
ใบโพเงินโพทอง มานั่งฝั่งนี้
ที่ได้ทดลองใช้ แสดงความคิดเห็น
โอ้ย ร้อยโพเงินโพทอง ไปประดับดอกไปประดับต้นไม้
หมิวทำให้เสร็จแล้วนะหมิวเหมาหมดเลยนะเนี่ย
อย่าเผาสิ
เอาเงินมา5 ล้าน
หืม เหมาให้หมดเลยก่อนกลับบ้านนะ
<laughs> อย่าเฝ้าเท อ้าวเฝ้าเห็ดเห็ดเฝ้าเห็ด นั่นป้าแต่บ้านหาวแล้ว
กินย้ายนั่นเยอะไปปุ๊
ไปไหน
ให้อากาศ
หยุดสะแงกเดี๋ยวบอก
เออหยุดชะงักอยากหลับเลย
อุ้ยเข้าไปจำลองแล้ว
เขาง่วงนอน
แล้วก็แยกสีขาวออกมาบอก
บอ
ไปติดสีขาว
หากระมองคิวเจ้า
แล้วแต่ติดสีอะไรก็ได้เจ้าจะติด
เพราะมันยังไม่เต็มสักต้นใช่ไหม
ใช่ยังไม่เต็ม
ยังอีกเยอะ
เราก็จะทำแล้วเราก็จะไป ใส่ต้นไม้นะคะ สรุปว่างานอันนั้นเราก็ รอคนมาปีนก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้นี่แหละก็อยู่กัน3 คน 4 คน
แล้วเมื่อจะได้ร้อยแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำเมื่อไหร่จะได้ทำเมื่อไหร่จะได้ทำ ได้เดี๋ยว
เสร็จแล้วเนี่ย
มันเหลืออะไรแค่สตอเบอรี่
เอามันติดกันวะนี่ โอ้มันติดกันวะ ร้อยแล้ว
วันไหนเขาไม่ติดไฟปุ๊บเราก็เสร็จ กันแล้วมั้งวันนั้น
วันที่ห้าวันที่ห้ามั้ง
เราควรเสร็จก่อน1 วัน และไปเดินเล่นกัน แล้วก็กินชาบูอีก
พูดไปทั่วไปโลด
โอ๊ยไม่ได้กินช็อกโกแลตไม่มี energy
แล้วมิวเอาช็อกโกแลตให้ลุงอนุวัฒน์หรือเปล่าเมื่อกี้นี่
เออไม่แกเดินหายไปแล้ว
เอา
แกเดินมาทางนี้แล้วป่ะ
แบบ แกเดินมาถามว่าแม่ไปไหนหนูบอกว่าไปด้านหน้าแล้วแกก็หายไปเลย แกก็แบบ ใครบอกเขามีลูกสองคน
เอาจะมาทำไมทั้งสองคนคนหนึ่งก็โตแล้วไปโรงเรียนแล้วเนาะ เรียนจบแล้วหรือเปล่าคนโตแล้ว
อ๋อเอาลืม นึกว่าอยู่มัธยม
ไปได้แล้วไปเอางัวเข้าคอกแล้วมืด
ดาดาไปเอา
แต่งัวเข้าคอกไปปิดประตูตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแล้ว
ทำไปก็เพลิน
หาอะไรจ๊ะ
เอาขวดน้ำหนู
อ้าวไปตั้งอันไหนอ่ะ
นี่ไงเพื่อน
น้องเขาหาเจอ
ว้าวแม่ลืมว่าเจ้าของเอามาไว้เองเนาะ
<laughs> เลี้ยงไว้เถอะ ยา
ไปแล้วปิดประตู
ไปแยกย้ายทำภารกิจยามแลง
ไปก็จะไปนึ่งข้าวเสร็จค่อยก็จะเข้าบ้านแล้ว
ไปในบ้านก็ไปนึ่งข้าวรอป้า เราสองแม่ลูกเราก็จะทำไปก่อนแล้วเราก็จะ กลับบ้าน
เลิกค่ะ
<laughs>
เลิกสารไฟอะไรไฟอะไรนะ
ไข่ฟง
ไฟพงเหรอไฟอะไรนะ
ไข่ฟงไข่
ไฟฟง
สารไข่ฟุง
ฟง
เป่าบุญกินเหรอ
เลิกสารไข่ฟุง
ทำไมรู้สึกเช่นนั้นไม่เห็นวี่แววของความงดงาม
เสร็จไหม
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จก็เลิกไปร้อย
ไม่เอา ไม่เกลียดแล้ว หนูจะ ถ้าทำตรงนี้แม่ไปเลยนะ
ว้ายก็ไปร้อยด้วยกันแล้วก็จะได้กลับมันตัว
8 นาทีเอง
มันอีกนิดเดียวเองมะโลโล
นะคะเราก็ จะมาติดนะคะ ติด กันสองแม่ลูก
แล้วมันจะท้องยังไงให้มันโล่งๆ เอามา มันไม่โผล่นะหรือว่ามันไม่ ต้นเดือนต้นเดือน ปีที่แล้วเราไม่มี แต่นี้ ต้นนะไอ้ปวดต้นนะ ใช่ ใช่เหรอ รู้สึกว่าเราเลี้ยงไม่เสร็จ ตรงนี้มันโล่งจังเลยเราจะใส่อะไร ใส่อะไรให้มันไปแต่ว่าแล้วมันจะดูโล่ง ยังไม่เต็ม ก็ถึงแล้ว มันต้องถึงแล้วนะ จะใส่ให้หมดถุงเลยเหรอแม่ แต่ว่ามันเต็มก็ดีแล้ว เพราะว่ามันโล่งโล่งเลย ไปด้านนี้ โอ้ ทำเมื่อกี้เป็นชั่วโมงแป๊บติดแป๊บเดียวเสร็จหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ Amazing ไม่จริงอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ร้อยเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ